โทษเด้อค่ะ
มีแต่เห็ดปวก
ลูกหนูน่ะมักกินเห็ดปวกแต่ว่าหนูอยากมันเกิดในสวนยางก็หยังจั่งซี้นะ
บ่มีจ้ะบ่มี
บ่มี
พุ่นค่ะพุ่นอยู่อันอัน
<chuckles>
วัดหลวงปู่พรหมา
บ่มีสวนยางแม่นบ่คะ
พุ่นทั้งเทิงพุ่นเด้ค่ะทั้งเทิงพุ่นอันนี้มันเกิดอยู่น้ำโพนเด้ค่ะนี่
อัน อันนี้จักบาทนี่
อืม
อันนั้นสองร้อยจ้ะ
อันนี้เห็ดก่อหรือเห็ดหยังครับ
จ้ะเฮ็ดกอจ้ะ
นี่เป็นแนวนี้ เห็ดไคคิดว่านะ
อันนี้น้าล้างแล้วแม่นบ่คะเนี่ย
ล้างแล้วจ้า
อันเห็ดปวกทุกดอกตั่วนี่
แม่นค่ะแม่นดอกมันดอกน้อย
นี่ครับซื้ออือ
เอาอยู่บ่ป๊าป๊า
บ่ เอาตัวใด
หรือสิเอาตัวบาน ตัวบานนี่ขายจั่งใด
ตัวบานร้อยหนึ่งจ้า
เพราะมันบานโพดเว้ยหนูว่า
บานใบแกงมุนพอดีแหล้ว
เออ พอดีเลยเละตุ้มเป๊ะพอดีเลย
อืม
มันแม่นเห็ดปวกทุกดอกอยู่ตั่วน่ะ
แม่นแม่นค่ะแม่น
จักบาท
สองร้อยเลาวะ เลาล้างแล้วแม่นบ่นี่
ล้างแล้วจ้า
แต่ว่าตัวนี้นี่โลละสามร้อย
ร้อยสามสิบจ้ะ
อืม
มัน มันเอียง เอียง มันเป็น มันเป็นหยังตัวนี้คือถูกกว่ากัน
อัน
มันดอกน้อย
มันบ่แม่นเป็นโลนะจ้ะมันเป็นกาบ
อืม
อืม เห็ด
เอานี่อยู่บ่
อันไหนเนาะจ้า
เอาอยู่บ่
จั่งว่าติล่ะแล้วแต่
แต่เฮ็ดกอจ้ะเฮ็ดกอบ่ขม
เห็ดก่อ
บ่ขมจ้ะบ่ขมเฮ็ดอยู่ในนี่บ่บ่ขมจักอย่างเลย
อันครับ <chuckles>
นี่
<chuckles>
เฮ็ดอีหยังอันนี้
เห็ดเห็ดปวกครับเพิ่นว่าเห็ดปวก
อันนี้เฮ็ดปวกตาบจ้ะ ปวกโคน
น้า อันร้อยห้าสิบบ่ได้บ่
อันนี้ห้าสิบ
หนู หนูสิซื้อไปให้ลูกแหม
เอาร้อยเจ็ดซะจ้ะ
ร้อยห้าฉันหา <laughs>
อืม
หนู หนู หนูสิไป ไป ไปเบิ่งอีกทีหนึ่งอะนะ แต่ว่าแม่นเห็ดปวกทุกดอกอยู่แม่นบ่
แม่น แม่นแต่
เพราะว่าหนู
แต่ว่ามันสิอันนั้นบ่ค่ะนี่
หนูมีลูกผู้เดียวเดะค่ะ
เอาร้อยเจ็ดสิบจ้าค่ะเอาร้อยเจ็ดสิบ
<chuckles> ซื้อ
อะ
นะคะเนาะ
แล้วแม่ค้ากำลัง
คนละครึ่งทางร้อยหกสิบเอา
กำลังกำลังต่อราคาแม่ค้าอยู่อันนี้
เพราะว่าหนูก็บ่ น่า น่าแน่ใจนะว่าบ่แม่นมาแต่สวนยาง
บ่จ้ะบ่
น้าเก็บเองหรือจั่งใดคะ
อืม
อันซื้อเพิ่น
ซื้อมา
แต่ว่าบ่บ่ได้มาแต่สวนยางเดะเนาะค่ะ
จ้ะ บ่บ่บ่ค่ะบ่ม่วนนี่เพิ่นสิอยู่โพนอยู่เทิงโพนนะจ้ะ อืมสวนยาง บ่เป็นหยังหรอกค่ะว่าแต่แกงสุกจ้ะ
อืม
เพราะว่าแฮ่ง อั่น ลูกน้องเพิ่นเขาเบื่อเห็ดตายอยู่
อัน
ลูกน้อง
<chuckles>
อันผู้เพิ่นเก็บเห็ดนั่นเก็บไปเรื่อยๆนะจ้ะ
อืม
จ้ะนะหา
เก็บไปเรื่อยเรื่อยหมายความว่าจั่งใดล่ะแหม
เก็บไปเรื่อยๆคือว่า
หลายเห็ด
เห็ดละงาก็เอาใส่น้ำกันจ้ะ
นี่
อันเมื่อกี้ไป อั่น ทางวัดหลวงปู่พรหมา คนไปเก็บอยู่พู้นคือหลายแท้บัดนี้เป็นรถ
แม่น ขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วค่ะ
นี่ครับซื้อเห็ด พอดีซื้อเห็ดร้อยกว่าบาทครับ เห็ดปวกน้อย เพราะว่ามันดอกบ่ใหญ่ก็เลยว่าเห็ดปวกน้อย
แกงให้มันสุกๆจ้า
แต่ต้นนี้
ค่ะ
จะจะแซ่บแต่ว่ามันดอกใหญ่ ดอกใหญ่ก็ตามราคามันครับผมพอดีมา
อันนี้เห็ดไข่ อันนี้สามร้อยสามสิบ
ครับ พอดีมาซื้อเห็ดนะครับ ซื้อเห็ดแถวนี้แหละ แถว อั่น สิรินธรนะครับ อันอันนี้อันนี้เห็ดอัน
บ่เป็นหยังค่ะโอ้บ่มีเห็ดเหือจัก
<laughs> อันนี้เห็ดก่อ
บ้านนี่ก็ขายแปดสิบคือกัน
เห็ดเห็ดก่อ เห็ดก่อครับผม อืม ครับ พอดีมาแวะซื้อเห็ดนะครับ แวะซื้อเห็ดแถวนี้แหละครับนี่ แถวตลาดนะครับ เป็นตลาด ครับ คนรถ อ้าว รถ รถก็หลายหลายรถมาจอดนะครับ รถมาหาซื้อนะครับผม คนนี้มันก็ซื้อเห็ดก่อไปฝากแม่มั้งครับ ทางพู้น ส่วนมากกินกินบ่เป็นเห็ดพวกนี้ เห็ดก่อเห็ดอันนี้เออเห็ดปวกตาบ
ปวกตาบจ้ะ
นั่นเหรอ
นี่เอาน้ำร้อยสามสิบบาทสองอัน
อืม
อันนี้แกงแซ่บ
ครับ
เอาไปหนึ่ง ตำแจ่ว
เฮ็ดเพิง
มันได้แต่อันนี้
แถมผักกว่าแกบพร้อม
ครับเอ้ยเห็ดปวก <laughs>
ข้าวโพดด้วยจ้า
ครับ ครับพอดีมานะครับ โอ้เด็กน้อยมันตบเป๊กๆสามช่าสามช่าสามช่านะครับพอดีมาเก็บเห็ด นะครับ